พริกยายสี
ซีซัด
น้ำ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 พริกยายสี
ซีซัด น้ำพริกยายสีซีดซาดนะคะประกอบด้วยนี่ เห็ดนางฟ้าใบมะกรูดพริกและหอมเจียวอืมดูก่อนว่านี่อะไร นี่เห็ดนางฟ้า ของแท้ต้องมีหน้ายายมารศรีนะจ๊ะ ชอบไหมมะพร้าว ชอบไหมคะ จะถามแม่ว่าสาวๆเนี่ยแม่ชอบกินอะไรคะเห็นบอกว่าชอบน้ำพริก
น้ำพริกปลาทู
น้ำพริกปลาทู
จ้ะ
แล้วจำได้ไหมหนูหนูจำได้นะตอนเด็กๆแม่ทำน้ำพริกปลาทูลาบปลาทูใส่ข้าวแล้วขยำขยำขยำเป็นก้อนๆแล้วป้อนหนู จ้ะ
น้ำพริกมันอยู่ที่มี กะปิหนึ่ง
กะปิ
กระเทียม
ค่ะ
อ่า อ่าแล้วก็มีพริกพริกชี้ฟ้า
อืม
มะนาว กะปิพริกขี้หนูฟ้าน้ำตาล
เออ
สี่อย่าง เอามาผสมกันแล้วก็ แล้วก็
ตำ
ตำ
อ่าฮะแล้วปลาทูทำไงนะปลาทูทำไงตอนเด็กๆแม่ทอดปลาทูเก่ง
เอามาทอด
ค่ะ
พอทอดเสร็จแล้วก็เอาน้ำพริกที่เราผสมมานะเอามาผสมมะนาว น้ำปลา น้ำตาล สามอย่างก็รสเปรี้ยวเค็มหวาน
อือหือ
เสร็จแล้วก็นั่นนั่นเป็นนั่นแล้วก็เอามาทูแล้วจะเอามาทอดทอดเสร็จแล้วก็เอาไปจิ้มกับ น้ำพริก น้ำพริกนั่นก็ ไปกินกับพวกพวกผักอย่างสารพัดผักอะ
อือหือ
จะกินจะเป็นเป็นกับกับแก้ม น้ำพริกผักปลาทูเนี่ยต้องมีสามอย่างเนี่ย
อืมหนูว่าชอบมากเลยถ้าสมมติ
ผักเนี่ย มีน้ำพริกน้ำน้ำพริกเนี่ย ปลาทูเนี่ยปลาทูเนี่ยมันมีมีมีได้กุ้งกุ้งกุ้งไปกิ้งกับกุ้งเอามาทำมาได้
มะเขือ อ๋อได้อ่ะจ๊ะ
ทำทำน้ำพริกก็ได้
เหรอ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยตอนเนี้ยเรามาทำน้ำพริกขายกันเอาไหมอ่ะ
อ่า
เอาไหมทำน้ำพริกขายดีไหมแม่ว่า
ทำได้
จ้ะแล้วเอาสูตรแม่ ยังตำได้อยู่ไหมอ่ะ
ทำได้
แล้วทำได้ไหมหนูจะได้ชิมว่ามันอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่า
ทำได้
จ้ะถ้าอย่างนั้น เรามาทำน้ำพริกขายกันดีกว่าไหม ดีไหมคะ
ได้
ดีถ้างั้นต่อไปเราจะเริ่มคิดแล้วว่าเราจะทำน้ำพริก อะไรขายกันดี
น้ำพริกปลาทู
โอเคน้ำพริกปลาทูแล้วก็เอาอีกหลายๆอย่างนะจ๊ะ
อ่า
ดีไหมจ๊ะ
ก็มีพวกผักพวกอะไรสารพัดผัก
ใส่ด้วยทานกับน้ำพริกนะ
เอาแก้แก้ม
เอาเป็น
มี ก็เอาปลาทูมาทอดเสร็จแล้วก็เอาเอามาทอดแล้วก็มาใส่ข้าวใส่ข้าวแล้วก็เอาพวกผักเนาะเอาไปจิ้มจิ้มน้ำพริกเราใส่แล้วก็ได้เลยนี่เราก็มารวมก็ปลาปลาก็เป็นเป็นแค่เรารวมจริงๆ
ใช้มือจ้วงใส่ปากอย่างนี้เลยนะสมัยก่อนนะใช้มืออร่อยแต่สมัยนี้ไม่ได้เขาบอกว่าห้ามใช้มือ
อืม ใส่ปลา มะนาวน้ำพริกปลาทู
อืมสรุป
มะนาวน้ำพริกปลาทู
ได้แล้วแต่นะเดี๋ยวอ้อยจะให้แม่ลองทำให้อ้อยชิมนะจ๊ะโอเคไหมคะโอเค
อืม อืม
ไปอ่าเยี่ยมอืม
อืม
อ่ะทานมะพร้าวดีกว่าเพื่อสุขภาพชิ้นมันใหญ่ไปแล้วต้องตัดสวยไหมคะ
อืม
สวยนะมันออกมาสวยค่ะ อ่าเดี๋ยวหนูจะพาไปชมไอ้นี่ค่ะพริก
อ่า
บ้านเราพริกชี้ฟ้าออกแบบเป็นพวงเลย
นี่ก็ เหรอ
จ้ะและคนนะเขาบอกว่าเอาข่าวไปลงว่าแม่นอนติดเตียง
เหรอ
หาว่าแม่หนูแก่ ยังสาวอยู่เลยหาว่าแก่นะยังเดินได้สบาย นี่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 ดูพริกเราดูพริกเรานี่แม่มาดูตรงนี้จ้ะ นี่เห็นไหม ต้นนี้มันต้นต้นนี้หนามเยอะต้นนี้หนามเยอะอย่าไปจับมัน
อันนี้มะกรูด อ่า
นี่ดูพริกที่นี่เนี่ยพริกพริก เห็นไหมชอบพริกบ้านเรา ออกเป็นพวงเป็นยอดเลยสวยนะ
สวย
เออ
อันนี้ก็ต้นมะกรูด
เออแม่บอกเขาสิจ้าว่าดิฉันไม่ได้ติดเตียงนะคะ
ดิฉันไม่ได้ติดติดเตียง
<laughs> ไม่ใช่ตดค่ะติด
ดิฉันไม่ได้ติดเตียงนะคะ
อือยังแข็งแรง
ฉันแข็งแรงค่ะ
เป็น superwoman
อ่ายัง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 
ยังเต้นอยู่ไหมคะ
ฉันเต้นได้ค่ะ
ค่ะโอเคเดินดูต้นไม้เราก็เข้าบ้านนะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกเย็นเราต้องดูต้นไม้หน่อยให้มันสดชื่น
ค่ะ
เห็นไหมสวยนะคะเราค่อยๆปลูกไปเรื่อยๆมา
ตอนนี้ก็
อ๋อลืมบอกนี่
ไม่ก็
ลืมบอก วันนี้ไปทำผมมาเพราะเมื่อเช้าบอกเขาบอกว่าวันนี้เราจะส่งแม่ทุมปทุมวดีเนี่ยเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ คือไปเผาศพแม่ทุมไม่ทำผมเลยค่ะอยากไปด้วยเพราะจำแม่ทุมได้เออไปซะหน่อยใช่ไหมคะ
อืม ใช่
แต่หนูมองว่าแม่ไม่ควรไปเก้าสิบแปดแล้วส่งหนูเป็นตัวแทน
อ่า อ่า
นะคะไม่เป็นไรทำผมอยู่กับบ้านสวยๆก็ได้และเดี๋ยวอยู่กับเด็กๆเต้นรำอยู่ที่บ้านนะจ๊ะ
อ่า จ้า
หนูจะไปเป็นตัวแทนแม่เองนะจ๊ะ
จ้า ขอบใจจ้าขอบใจ
จ้ะ อ่ะกระเป๋าตังค์ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือกระเป๋าตังค์ต้องติดตัวไปทุกแห่งทุกแห่ง ไปกลับบ้านกัน
ให้เมนูอาหารแบบไทยๆเนี่ยน้ำพริกปลาทูอะไรแบบนี้ครับ สามารถผู้สูงอายุสามารถทานได้ทานได้ง่ายไม่ต้องกลัวเรื่องสำลักเรื่องการกลืนแล้วก็บดอาหารทั้งหมดแล้วก็เซตรูปเซตเจลใหม่ ครับทำให้รสชาติยังดีเหมือนเดิมแล้วก็
อ่า
อืม
สะดวกในการรับประทาน
มีประโยชน์ด้วย
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ค่ะ
พวกผักที่เราบดเนี่ยครับนะก็เป็นรสชาติเหมือนกับผักต้มที่เป็น original เลยแต่ว่าสามารถ
อ่า
ใช้ลิ้นบดใช้เหงือกบดได้สะดวกเลยครับ
อ๋อ
ไม่ต้องไม่ต้องใส่ฟันก็ทานได้เลย
อ๋อเป็นแนวคิดที่ดีที่สุดเลยค่ะ
ครับ
หายากมากนะเนี่ยพออาหารไทยคนไทยทำนะ
ขอบพระคุณค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าเรา
อ่าถ้าฝีมือดีๆยิ่งยากใหญ่เลยนะคะ
เราเองเราก็ดูแลคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่เรานะครับเราก็อยากให้ให้ท่านได้ทานอาหารดีๆให้ท่านมีความสุขกับการทานอาหารอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่าเอ็นชอบอ่ะขอสนับสนุนนะคะ
ขอบคุณครับ
ใครชอบอ่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
เขาชอบอาหารไทยชอบอ่ะ
ใช่ใช่ครับแล้วถ้าเกิดว่า คุณแม่แบบ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมชิมแล้วหรือว่าอยากได้เมนูไหนเพิ่มหรือสนใจเมนูของหวานอะไรเพิ่มเดี๋ยวบอกพวกเราคุณ
ให้คุณยายแนะนำ
อ่า
ยาย เราเรากับทีมเราก็จะไปพัฒนา
อ่าอ่า
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วเป็นไงคะต่อไปทานอาหารไม่ต้องเคี้ยวเยอะแล้วสบายใจไหมจ๊ะ
สบายใจแล้วค่ะ
โดยเฉพาะผัก
อ่าเพราะคนแก่หากินยากนะฮะฟันไม่มีอ่าเนี่ยเนี่ยอาหารอย่างนี้พวกนี้มากลืนได้เลยไม่ต้องเคี้ยวอะไร
แล้วก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่า ทีมพวกผมก็จะมีพวกนักกำหนดอาหารนักโภชนาการคอยดูอยู่ก็จะเป็นอาหารที่ถูกต้องตามหลัก
อืม อ่า
โภชนาการด้วยใช่ครับแล้วก็
ถูกอ่าอ่าถูกหลักอนามัย
ใช่ค่ะโซเดียมก็ไม่เกิน
ใช่ครับสะอาดถูกหลักอนามัยแล้วก็ไม่ควบคุมไม่ให้ พวกโซเดียมหรือน้ำตาลเกิน
อ่า
ที่ควรจะทานนะครับ
อ่าขอบคุณที่ขอสนับสนุนนะ
ครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณเช่นกันครับ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
อ่าขอให้ขายดีๆด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
อ่า
อร่อยใช่ไหมวันนี้นอกจากจะมีปลาหนูมีอาหารแบบใหม่มาให้แม่ด้วย
อะไร
ที่แม่ทานไปแม่รู้หรือเปล่าว่ามันคืออะไร
ใส่
มันคือ
ใส่ใส่
นี่หมูพะโล้หมูพะโล้ค่ะ
หมูพะโล้เหรอ
อ่าฮะของ Soft Spoon เขาทำมา
โอ้ โอ้
มันเป็นหมูพะโล้ที่เขาเอาไป ทำให้คนแก่เนี่ยสามารถที่จะกลืนได้ง่ายและก็เคี้ยวง่าย
อ๋อ อืม
เรียกว่าไม่มีฟันเนี่ยมันก็เคี้ยวได้เลยเห็นไหมคะเพราะบางทีเอาอาหารมาให้แม่เนี่ยบางทีแม่เคี้ยวไม่ออกแม่ชอบคายแต่นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเนี่ยน้องเขาเอามา
อ่า อืม
Soft Spoon หมูพะโล้
อืม
นะเหมือนไหมคะแม่ชิมก่อนว่าเหมือนไหมและอร่อยหรือเปล่า
อืม อืม อืมอืมอืม
รสชาติเหมือนหมูพะโล้ไหมคะ
อืมใช่
เหมือนเลยเหรอ
หมูพะโล้
อ่าฮะแล้วเขามีหลายอย่างนะคะนี่อันนี้หนูเอามาด้วย
อืม
ข้าวต้มมัดเห็นไหมมีถั่วอะไรมีในนี้ด้วยหลังจากอันนี้ทานแล้วก็ทานข้าวต้มมัด
อ่า อืม อืม อืมดีๆทั้งนั้นเลย
มันเป็นอาหารที่เขาออกแบบมาใหม่นะคะสำหรับผู้ใหญ่สูงอายุที่แบบเวลากลืนกลืนยากนะคะแล้วก็เป็นคนที่เคี้ยวอาหารยากโดยเฉพาะคุณแม่เนี่ย
นะ อืม เนาะ อื
ทานเก่งแต่เคี้ยวบางทีพอเคี้ยวไม่ออกแม่ก็ชอบแอบคายแอบคายเพราะฉะนั้นตอนนี้มันมี
ม เออ อืม
soft spoon แล้วเนี่ยคิดว่าแม่ได้ทานทุกอย่างที่แม่อยากทาน
อืมได้
ผัดไทยก็มี
เหรอ
นะ ปลานึ่งมะนาวก็มีแต่ทุกอย่างเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ได้เผ็ดมากแต่รสชาติเนี่ยมันเหมือนแต่มันเผ็ดน้อยๆเล็กๆและเดี๋ยวจะให้ทานทุกอย่างโดยเฉพาะผักคุณแม่เป็นคนที่ทานผักไม่ค่อยได้นะคะต้องเอาผักไปปั่นแล้วไม่ให้ทานเขาก็บอกไม่อร่อยไม่อร่อยแต่ต่อไปเนี้ยของน้องเขาบอกว่าของเขาจะมีผักรวมหลายๆอย่าง
เหรอ เออ อืม เออ อืม เหรอ
นะคะแล้วก็เอาไปทำให้มันซอฟต์นุ่มๆแต่วิตามินยังคงอยู่
อืม อืม
นะคะแล้วก็เอามาให้แม่ทานคราวนี้ไม่ต้องห่วงแล้วว่าจะทานไปขายไปทานไปขายไปตอนนี้ทานได้สบายแล้ว
อืม อืม เด็ก อืม อืม
นะสำหรับคนที่มีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาที่สูงอายุไม่มีฟันแล้วหรือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยแข็งแรงกลืนยากแนะนำอาหารของ Soft Spoon นะคะ เหมาะสำหรับคนที่สูงอายุค่ะ อาจจะแล้วเดี๋ยวต้องเช็ดปากด้วย อันเนี้ย ลูกชายสุดที่รักแฟรงกี้เขาเอามาให้เมื่อเช้านี้ขนมไหว้พระจันทร์
เหรอ
นี่ขนมไหว้พระจันทร์ของแฟรงกี้เขา
เหรอโอ้ยตายจริงโอ้ย
จ้ะ วันเนี้ยเป็นวันที่
ของที่เราชอบทั้งนั้นเลย
รถ ฮะ นะจ๊ะ
เออของแฟรงกี้เนี่ย ของเขาอร่อยอยู่แล้ว
อืมของแฟรงกี้อร่อยทุกอย่างแหละ
เออเจ๋งเจ๋งเจ๋งมาก
เดี๋ยวขอดื่มกาแฟก่อน
เออดีจังเลย
ก่อนไปหาหมอ
โอ้
คุณหมอบอกว่าคนแก่อายุ
เออ
เก้าสิบกว่าเนี่ยต้องตรวจสุขภาพทุกเดือน
อืม อืม
นะจ๊ะแล้วก็สามเดือนทีเนี่ยก็จะต้องไปตรวจเลือดตรวจหัวใจเมื่อเช้าพาไปตรวจเลือดเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปดูผลว่าผลเป็นยังไง แล้วก็ไปให้คุณหมอพบคุณหมอให้คุณหมอดูซิว่าแม่ชอบชา ชอบเวียนหัว
อืม
ใช่ไหมคะเดี๋ยวก็ชาเดี๋ยวก็เวียนหัวตลอดเวลาเพราะฉะนั้นไปให้คุณหมอดูนิดนึงว่ามันเกิดจากอะไรแต่คุณหมอที่เราเคยดูคุณหมอบอกว่าคนแก่ปกติอยู่แล้วของเรื่องชาเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล ขอชิมก่อน ว่ามันอร่อยนะ
อร่อย
โอ้นี่ทานเกือบหมดแล้วเหรอ
นั่น เออ
อืม
อืม
อืม เดี๋ยวลืมเช็ดปากก่อน อร่อยจริงๆเลย
อืม
ยิ่งได้ทานกับกาแฟ มิชิมาและยิ่งอร่อยใหญ่เลยจนขนาดว้า
ใช่
ของคุณแม่ชาบางหก อย่าลืมนะคะสำคัญที่สุดคือ ต้องดูแลคนแก่ให้ดีที่สุด นะคะ ต้องดูแลให้ดีที่สุดนะจ๊ะเข้าใจไหมจ๊ะอ่าเพราะฉะนั้นทานไปเดี๋ยวไปหาหมอกันอืม สุดยอดนะคะ
วันนี้เราจะทำไข่เจียวนะคะง่ายๆเลย เราก็เลยอยากจะใส่น้ำพริกยายศรีเพิ่มความซีดซาร์เข้าไปนะ เดี๋ยวเห็ดซีดซาร์จริงๆแล้วเนี่ยเคล็ดลับเนี่ย ก่อนอื่นปุ๊บเนี่ยเราเขย่าสักนิดนึงเครื่องปรุงข้างล่างมันจะได้ขึ้นมานะคะ แป๊บหนึ่งนะคะหยิบช้อนก่อนอ่า นี่นะคะเดี๋ยวขอตักไข่ไข่ลงไปก่อน ปึ๊ เอาไข่เจียวลงไป นะคะแล้วเราก็เอาน้ำพริกยายสีนี่แหละนะคะน้ำพริกเห็ดยายสีใส่ลงไปด้วยเพิ่มความซีซ่าปึ๊บหนึ่งช้อน สองช้อนเอาสองช้อนครึ่งแล้วกันเนาะจะได้เพิ่มความเผ็ด ไข่เจียวเนี่ยบางทีใส่พริกเข้าไปด้วยอร่อยดีนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะกินกับผักสลัด watercress ที่เราปลูกเองนี่อันนี้ผักที่เราปลูกเองนะคะ เดี๋ยวขอตีไข่ก่อน นี่ใส่ไข่เจียวลงไป เอาแล้วนะใส่ลงไปเลย
ว้าว
เพิ่ม close up หน่อย นี่แหละอย่างนี้เลยที่จะเอาใกล้ๆไปละ เพิ่มความซีดซาร์และอร่อยไข่เจียวของคุณก็จะไม่ธรรมดาอีกต่อไป นะ นี่ไข่เจียวน้ำพริกยายสี
โหน่ากิน
เพิ่มความอร่อยในไข่เจียวนะคะรสชาติของไข่เจียวก็จะมีทั้งแบบเผ็ด มีทั้งเค็มมีทั้งเปรี้ยวนิดนึงเหมือนไข่เจียวต้มยำนั่นเองอ่าเสร็จจากนั้นเนี่ยง่ายๆเลยเราก็มาทานกินกับข้าวสวยร้อนๆ ป๊าดนี้นะ
ว้าว
ฟืบ
ดูดี
นี่
หิวแล้วเนี่ย
แค่นี้ก็เสร็จแล้วง่ายๆแล้วเราก็กินกับผักสลัดอะไรก็ได้นี้เราก็ปลูกเอง watercress นะคะนี่เรียบร้อยไข่เจียวน้ำพริกเห็ดยายสี ซีดซาถึงใจ ซีด ชีด
ไปจะพาคนสวยไปสระผมนะจ๊ะค่อยๆเดินจ้ะ ตรงนู้นจ้ะตรงนี้มันแฉะ สระผมสระผม คนสวยก็ต้องไปสระผม อ่ะ ระวังนะจ๊ะเดี๋ยวหนูเปิดไม่ต้องแม่แม่กระเถิบมาตรงนี้จ้ะเดี๋ยวมันขูดแขนนะจ๊ะ โอเค มา จ้ะ อ่ะอ่ะกระเป๋าวางก่อนนะคะ อ่าขาเหยียดขึ้นไปนะคะคุณแม่ขานั่นแหละเก่งมาก โอเคค่อยๆไม่ต้องนั่งแรง เอามือออกนะพร้อมนะ ไปเสริมสวยก่อนจ้ะ คุมตัดต้นไม้วันนี้ทานข้าวเสร็จพามาเดินเล่น คุมเด็กตัดต้นไม้
หน้าก็แย่งแข็งคอย
น่าจะแล่นช่ำช้อยเลย เห็นไหมล่ะดอกนี่มันสวยเห็นไหมจ๊ะเนี่ย ฮะ
นี่นี่ดอกดอก
แล้วมันแดงๆสวยดีค่ะ
ดีนะ ดีเลยต้นไม้ก็ออกสวยๆนี่ใบมันสวยนะ
อือหือ อือหือ
ดี
ต้องพาคนแก่เดินบ้างให้ออกกำลังกายนะคะอย่าอยู่แต่ในบ้านนะ
อืม อืม อืม
อาจจะได้สดชื่น
อืม งั้นเดินไม่ไหวอ่ะ
เออเดินไม่ไหวเลยเดินนิดเดียวนี่มะเขือจ้ะ
เดินแค่นี้ก็ไม่ไหวอ่ะ
เราก็ปลูกมะเขือเห็นไหม
นี่ดีอ่ะ นี่
บ้านนวดไปนวดไหมไปนวดไหม
นอน นี่สุขภาพ
อยากนวดไหมคะ
ครับ
อยากนวดไหม
อย่า
ไปนวดไหม
ไม่เอา
<laughs> กะเพราเราก็ปลูกไว้เยอะเลยแต่กะเพรา
นี่ใบโหระพา
อ๋ออาจารย์อ้อยเรียกเป็นกะเพราโหระพาเหรอ
ใบโหระพาใบกะเพรา
เก่งมากโหระพาเก่งมาก หนูยังดูไม่เป็นเลย อย่าไปจับขยะอย่าจับอย่าจับ
ต้นไม้ของเราก็สวย
มันมีสองอย่างนะมันมีสีแดงกับสีขาว
อ่าสีทาขาวน่ารักนะ
ฮะ จ้ะสีขาวมันสดชื่นดีอ่ะ
อืม ดีเลยจ้ะ
มาบอกเขาบอกว่าผู้สูงอายุออกมาเดินเล่นกันค่ะ เนี่ยบอกว่ามาเดินเล่นกันค่ะ
เออ ออกมาเดินเล่นกันค่ะ
จะได้มีกำลังวังชา
จะได้มีกำลังวังชา
<laughs>
เดินเราไม่แข็งแรงดี
อืม
โอ้ย
เอาแล้ว
แค่นี้ก็ได้ได้มีกำลังแล้ว ไม่เดินซะหน่อย
<laughs>
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วเข้าบ้านนอนแผ่
ไปแล้ว นอนไป
มือ แบ กำมือ แบ หมุนมือ หมุนไป นี่คือการออกกำลังกาย กำมือ ดีมากแล้วก็ปล่อยออกไป นิ้วจะได้ไม่ล็อก กำมือ ปล่อยออกไป ตอนนี้ยกขาขึ้นมา เก่งไว้ หนึ่งสองสามสี่ห้าพอ ยกไหมหนึ่งสองสามสี่ห้า ดีมากหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้จะเป็นท่าที่ทำให้เข่าแข็งแรงนะคะสำหรับคนแก่นะคะ แล้วก็ยกไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ทำให้ข้อเข่าแข็งแรงนะเกร็งไว้หน่อยแล้วก็ทิ้งลงไป นะคะเกร็งไว้ แล้วก็ทิ้งลงไปวันนี้แค่สองท่าพอเพราะวันนี้หลานสาวมา จะพาไปโชว์ พาหลานสาวไปดูซิว่าเราปลูกอะไรและได้ผลบ้าง มาดูเดี๋ยวนี้เลยว่าดิฉันนะคะที่บ้านดิฉันปลูกอะไรค่ะแล้วคุณจะเห็นเราจะเก็บไปกินกันนะคะ นี่นี่นี่มาดูแม่ แม่จะเห็นว่าถึงบ้านเราจะเล็กนะแต่
ผลไม้เต็มบ้าน
แม่ดูว่านี่ลูกอะไรแม่จ๋าพี่ดูสิคะนี่จ้ะ นี่ค่ะ
ลูกอะไรอ่ะ
มะเขือเห็นไหมสองลูกเลย
ฮะ
นี่ค่ะมะเขือ ของบ้านเรา
มะเขือยาว
อ๋อมะเขือ
นี่อีกมะเขืออีกมะเขือ
เก่งจัง
โอ้ยมะเขือยาวโอ้ยดีจังเลย
ยาว ฝีมือมีมี นี่แล้วแม่ดูนี่นะคะเราต้องระวังให้ดีอย่าให้ใครมาแอบเด็ดของเราไป
เอ้ยมีต้นนี้ด้วยอ่ะชอบกินมาก
นี่ ดูนะคะ เห็นไหมคะ
โอ้ ตายดอกมัน
รอให้มัน
มะเขือ
รอให้มันสีดำพอสีดำปั๊บมันจะหวาน
เหรอ
ตอนนี้ยังเปรี้ยวๆอยู่
เขาเรียกอะไร
เรียกอะไรนะพีท
เอ่อ
ราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ราสเบอร์รี่ไม่แคนเบอรี่หรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้จำไม่ได้อาจจะไม่รู้จำไม่ได้
แครนเบอรี่อะไรก็ไม่รู้ รู้แต่มันอร่อยอะค่ะ
อ๋อ
หลานสาวมาเราต้องโชว์หลานสาวเราว่าบ้านเราปลูกต้นไม้ดูที่ดอกก็เยอะเห็นไหมคะ
ต้นไม้เยอะแยะ
อืม
มะนาวก็มีเห็นนะ
มาค่ะมาค่ะ
เดี๋ยวหนูก็จะกวาดบ้านส่งแม่เข้าก่อนแล้วหนูก็จะมากวาดหน้าบ้าน แล้วนี่วันนี้นะคะวันนั้นแม่จำได้ไหมมะนาวออกแล้วนี่พริกสุกแล้วควรจะเก็บไปได้แล้ว
ว้ายมีพริกด้วย
เห็นไหมคะ เออควรจะเก็บไปได้แล้ว เย็นๆน่ะเราอยู่แต่ในบ้านมันอับเราก็ต้องออกมานอกบ้านเดินสูดอากาศบ้างอยู่แต่ในบ้านไม่ดี
ทำไมไม่พาสกายมาเดินบ้างอะไรบ้างเนี่ยฮะ
โอ้ทีนี้ก็ไม่พาสกายมาเดินนะคะคุณขา
สกาย
สกายขา
มาลูกมาแม่พาออกมาเดินบ้างดีกว่าสกายแหละที่ต้องเดิน
เนี่ยมีนี้เนี่ยไม่พาสกายออกมาเลย
อ่า อร่อยมากขอบคุณมากนะเจมส์ โอ้โหอร่อยจริงๆเลย วันหลังฝากมาให้อีกนะ
อ่า เดือนนี้มีสงกรานต์ด้วยเหรอเนี่ย เดือนนี้ลอยกระทงไม่ใช่เหรออ่ะ ไม่ต้องเร็วนะเดี๋ยวเหนื่อยค่ะ ยายยายตูจบแล้วเก่งมากเลย เมื่อเดือนนี้เขาลอยกระทงเดือนหน้าก็วันเกิดคุณแม่แล้ว ต้องแข็งแรงเพื่อที่เราจะได้ ไปกินข้าวฉลองวันเกิดครบรอบแตกเนื้อสาว
โอ้
<laughs> หมดแล้ว
หงายท้อง หงายท้อง
เอ น นเสียเถิดนะ นอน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  นอนเอ เอ นอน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 
หลับแล้ว
เอ เกาก้นให้นอนสบายใจ เอเอ เอเอ เอ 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 นอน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  นอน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 
นี่มันเป็นอะไรอะเท้า
ใหญ่เลยชอบใหญ่เลย
ผู้มาขอรับบริการ
เขาเรียกว่ากินหมูเหรอะคะ
คน โรคที่พบมากคือโรคตา โรคทันตกรรม
โอ้โหมันกัดไม่ได้ใช่ไหม
ความดันโลหิตสูง
อย่าไปกัดเดี๋ยวก็ฟันหลุดร่วงไปแล้วค่ะ
โอกาสนี้ แก่ผู้ป่วยที่ทรงรับไว้เป็นคนไข้ใน
กัดหู
กัดหูมาเลยเหรอคะ
อนุเคราะห์สองราย ซึ่งเป็นโรคความจำเสื่อมและโรคมะเร็ง
หูขาดแล้ว
พร้อมทั้งทรง
<laughs> ชอบไหมคะแม่ชอบขนมอย่างนี้ไหม
ผู้ป่วยด้วยความห่วงใย จากนั้นพระเนตรการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยสนองพระราชดำริ
อื ม จะมาหว่างเลย
กินไปกินมาฟันหลุดไปทั้งแผง
นาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการเข้าไปส่งเสริมอาชีพให้กับราษฎรโดยนำผลผลิตในท้องถิ่นมา
โถเด็กน้อยจ๋า
จากจังหวัด
เอ้ยดูดใหญ่เลย
ธานีข้าวหอมมะลิอินทรีย์จากกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์การเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครพนม นอกจากนี้ยังมีกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองนำผ้าที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่นมาประยุกต์ออกแบบลวดลายให้ทันสมัยเข้ากับ
อือหือ อร่อยจริงๆคุณมารศรี